สิบสอง เผื่อไว้ในใจอ่ะพรรคต่อไปครับชื่อพรรคว่า
พรรคนี้ไม่ค่อยมีตังค์
ครับผมอ่าได้ข่าวว่า คุณนี่จะจัดการเกี่ยวกับระบบเงินในหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ถ้าเลือกผมเข้าไปนะครับผมบริหารหมู่บ้าน
อ่านโยบายครับ
การโกงกินบ้านการโกงกินเมืองเนี่ย บักผากมึงเอ้ย
เอา
กูเล่นมุกก็ดิมึงก็มาส่งให้กูเนี่ย
ใจเย็นดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟังดู เอา เอาพยายามรวบรัดได้แล้วเนี่ย
ฮะ
อะไรนะพูดใหม่สิ
มึงเอาคำถามใหม่สิ
อ่ะนะครับได้ข่าวว่าคุณจะจัดงานการเงินของกลุ่มบ้านเราเลยทำไงครับ
อ๋อ ถ้าเลือกผมเข้าไปเนี่ยเลือกปลายไปเถอะกูไม่เลือกแล้ว ถ้าเลือกผมเข้าไปเนี่ยผมบอกเลยว่าการโกงกินบ้านการโกงกินเมืองเนี่ย
เอา ไปไหน
ครับครับ
มา เลือกตั้งยังไม่เสร็จเลือกตั้งยังไม่เสร็จผู้ใหญ่บ้าน ไปไหนครับ
กูว่าเราร้องเพลงเถอะป่ะ
มาก่อน
อ่ะ
เราร้องเพลงเถอะ
เอาคนละสองเอาคนละสองนโยบายเนาะ
มามามา
วันหลังจ้างมันคนเดียว
เป็นสัจธรรมเป็นสัจธรรม
คือผมกำลังจะบอกว่า ถ้าเลือกผมเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย การโกงบ้านการโกงบ้านการโกงเมืองเนี่ย
ครับ ไม่มีเลย
ไม่มี
<laughs>
คือกูไม่อยากเล่นแล้ว
อ๋อไม่อยากเล่นแล้ว
ใช่ครับผมคือผมจะย้ายเงินจากวัดไปฝากไว้กับผู้ใหญ่บ้านเพื่อความโปร่งใส
ครับผม อ๋อ
อันนี้เงินเข้าวัดปุ๊บต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านก่อน
ต้องฝากไว้บ้างคนนี้
ฝากไว้ใช่ครับฝากกับผมก่อน
จะเก็บไว้ไม่ใช้อะไรเลยอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช้เลยเลยครับผมฝากมาประมาณ ล้านหนึ่งผมจะได้วัวประมาณสี่ตัว
โอ้โห นี่ไม่โปร่งใสแล้วแหละผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ใช่ล้านหนึ่งจะได้ประมาณกุฏิสองกุฏินะเข้าวัด นี่ครับนโยบายผมครับผม
ดีมากนะครับอย่างนี้ได้ข่าวว่าเรื่องเสรีภาพชีวิตคู่นี้ยังไงครับ
ผมจะเปิดเสรีภาพชีวิตผู้ ชีวิตคู่
ครับ
ให้กับผู้ชายครับผมผมจะให้ผู้ชายอ่ะมีเมียได้ ไม่เกินร้อยคน
โอ้
ปาด
คือตอนนี้ทรัพยากรผู้หญิงในประเทศไทยเรานะครับผมผู้หญิงเยอะมาก
โอ้ถูกใจผู้ใหญ่บ้านเก่าเลยฮะถูกใจด้านซ้ายนักดนตรีของเราพี่เข้ม
เอาคุณก็ดูสิครับผมผู้หญิงเยอะไหม
เยอะมาก
ผู้ชายมันน้อยเพราะฉะนั้นแล้วใช้ผู้ชายร่วมกันมันนะจ๊ะ
ครับ
ผมมีเพลงมาด้วยนะ
มีเพลงด้วย
ใช่
ว่าไงครับ
อยากมีเงิน สักร้อยร้อยล้าน
นักดนตรี
ข้ามข้าม
เอาเอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
ฮะ
นิดนึงนิดนึง
มึงล็อกตัวไว้ก่อน มึงล็อกตัวไว้ล็อกตัวล็อกตัวไว้
ใจเย็นใจเย็นนะครับวันนี้เรามา
เฮ้ยอยู่ไปขอทั้งหลังเขาไหมเหรอ อยู่ไปขอทั้งหลัง ไปล็อกตูดทั้งหลังเองเลย
คอยกับง้ออยู่
มามามามีเพลงเกี่ยวกับนโยบายนี้เหรอ
เวลาเวลา
อะไรนะ
มีเพลงเกี่ยวกับนโยบายนี้เหรอครับอ่ะสักสักนิดนะครับสักนิด
นโยบายนี้ครับผม อยากมีเงินจักร้อยร้อยล้านอยากมีบ้าน
เฮ้ย
จักร้อยร้อยหลังที่ให้เมียน้อยจักร้อยร้อยนางมานั่งไกวห่างจักร้อยร้อยคนอยากมีรถ
เฮ้ย
จักร้อยร้อยคัน เติมน้ำมันจักร้อยร้อยหนที่ให้เมียน้อยทั้งร้อยร้อยคน ขับรถวนชนกันตาลอย
แฮ่ ครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับนโยบายนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับผมหมู่บ้านหนึ่งนี่คือตั้งหมู่บ้านเลยหมู่บ้านจัดสรรแถวนี้นะ เช่าไปหมดเลยตั้งหน้าบ้านเลยหมู่บ้านเมียน้อยกู
สุดยอดมากอ่ะ อ่ะได้ข่าวว่า
อะไรนะ
กูให้กูถามแบบมึงสิแบงนอนทีละจากไหนมึงสินอนทีละสองพุติ
การนอนการนอนเนี่ยไม่ต้องแบ่งแบบนั้นครับผม ไม่ต้องเลือกเลยให้ทุกคนนอนโก่งไว้ เดี๋ยวกูจะไล่เสียบเหมือนเสียบลูกชิ้นเอง
อ๋อหมายถึง
บ่ย่ามบ่ย่ามอาบน้ำละบาดเนี่ย
กูจะแก้ยังไงวะ
ฮะ
บ่ย่ามอาบน้ำ
เวลาอาบน้ำใช่ไหมมึงเห็นคลองไหม
เออ
ลงอาบพร้อมกันจังเป็ดนี่
อ๋อขุดคลองขุดคลองให้ลงอาบเลย
เออ
เออพอขึ้นจากอ่างมาแล้วสั้นของสิ อย่าไปเห็นในตอนกินข้าว
กินข้าวด้วย
ตอนกินข้าวเคยเรียนหนังสือมาไหม
ฮะ
ตอนเคยเรียนหนังสือมาไหม
ครับ
เคยแบบเวลาถึงตอนเที่ยงไหมเขาสั่นละครั้งเป้งเป้งเป้งอะไรนะ
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้ว่าเอออันนี้คือเมียกูอยู่ไหนก็ตามกูสั่นละครั้งเป้งแล้วจะกินบ่กิน
เมื่อกี้น่ะมันก็จะลงแล้วนะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เมื่อกี้มันจะลงแล้วไม่น่าถามต่อเลย
ครับ ตอนไหนจะถึงที่พักกูครับ
ครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะ
กันแล้วกันแล้ว
อ่ะสุดท้ายแล้วเกี่ยวกับการศึกษาของหมู่บ้านเราหน่อยครับ
อันนี้คือผมผมมีความรู้มากเลยการศึกษาคือผมว่าเด็กน้อยไทยอ่ะทุกวันนี้ใช้เงินเปลืองไหมครับ กูคุยกับใครครับ
ครับ พูดดังพูดดัง
เด็กน้อยไทยตอนนี้ไปนั่งยืนไปยืนไปเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่เฉยก่อนนะ เดี๋ยวมันจะดึงดูดความสนใจพรรคนี้
โอ้เอาพอดีพอดีลูกบ้านเขาเรียกเมื่อกี้
ครับ
พอดี
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหาเสียงตอนนี้
ไอเราก็ไม่อยากอำไม่อยากแกล้งนะแล้วก็ทำให้อำ
อ่า
เดี๋ยวกูก็แฉหรอกนี่
อ่าระบบการระบบการศึกษา
อ่ะ ผมอยากถามว่า พี่น้องผมอยากถามว่าลูกคุณอ่ะใช้ตังค์เปลืองไหม ต่อไปนี้ครับผมวันเท่าไหร่วันเท่าไหร่วันเท่าไหร่ วันละร้อย
ห้าสิบถึงร้อยประมาณนี้มั้ง
วันละห้าสิบถึงร้อยอ่ะ
อ่าอ่า
ต่อไปนี้นะครับผมเด็กน้อยจบป หก มาปั๊บไม่ต้องเรียนหนังสือไปตัดอ้อยกับผมครับผม
โอ้
เราจะสามารถหาเงินได้วันละร้อยสองร้อยสามร้อย
อ๋อไม่ต้องขอแม่ขอพ่อ
ใช่ไม่ต้องขอแล้วได้หาตังค์ได้แล้วจบป หก ปุ๊บไปกับผมในกาญจนบุรี
ไปทำไมฮะ
ไปตัดอ้อยครับผม
โอ้โหบริการก็ไกลมากเลยนะก็สุดยอดนี่คือนโยบายของพรรคนี้ไม่มีตังค์นะฮะ
ใช่ผม นะครับผมผม เตะประตูมอฝากเลือกด้วยนะครับผม
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
เบอร์สี่สิบสี่คนชอบสี่เลือกผมนะครับผมขอบคุณครับ
เอ อ่ะพักต่อไปครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการปราศัยนะครับ
ครับผม
นะครับอยากให้ทุกคนกินนะเวลาผมบอกนโยบายนะครับ
ครับ
กินได้ไหมครับ โอเคนะครับ นโยบายเอา อีแปดมันรีบีบแปดแปดเนี่ยกูว่าเอา
นโยบายของคุณแก๊ปเปอร์มีอะไรบ้างครับ
นโยบายของผมนะครับผมผมพยุนเพื่อนเพลี้ยวพนาลัยนะครับ
อ่า
นโยบายที่หนึ่งนะครับ สร้างลานยาเสพติดต้านภัยกีฬาครับขอเชิญกินนะครับ โอเคครับ
สุดยอด
นโยบายที่สองโครงการใส่ล้อแม็กให้รถไถทุกคันในหมู่บ้านนะครับผม
สุดยอดมากครับ
โครงการที่สามโครงการเป็กเล่าฟรีสี่วันต่ออาทิตย์ครับ
โอ้โหถูกใจสายเป๊กเลย
เยี่ยมมาก โครงการที่ห้ากำจัดผักสดปนเปื้อนยาฆ่าแมลงโดยการซื้อหนึ่งแถมสี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อเมื่อกี้สามแล้วทำไมไปห้า
ฮะ ฮะ
สามแล้วทำไมไปห้า
อะไรนะสาวไปหา
เมื่อกี้สามแล้วไม่ใช่เหรอ
สี่ไม่มี
สามแล้ว
ลงสี่
สี่ไม่มีสี่ไม่มี
ข้ามไปเลย
ลงลง
อ่า
สี่นะครับผม
ครับ
กำจัดผักสดปนเปื้อนยาฆ่าแมลงโดยการซื้อหนึ่งแถมสี่ครับ
โอ้โหแบบนี้เศรษฐกิจดีเลยนะครับ
เยี่ยมมากนะครับคุ้มนั้นเยี่ยมมากครับใครไม่กินขอให้เป็นหมันครับผม
ครับ อ๋อเยอะเลย
โครงการที่ห้าแม่นปะ
ครับ
โครงการกินหมาแทนกินหมูทุกๆงานบุญนะครับผม
โอ้โห นี่ลดประชากรเพิ่มประชากรหมูลดประชากรหมา
ใช่นะพวกประการหมูให้กินหมาแทน
เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากทราบว่า ถ้าจะกินหมาทำอะไรได้บ้างครับหมาเนี่ย
หมานี่ก็มีแดดเดียวอุเพียไส้อ่อนๆมันก็ทอดได้
ใช่ครับ อยากกินเหรอ
ครับ
เดี๋ยวกลับไปอีก้อนคำอีไปเดี๋ยวพี่พาจัด โครงการกินหมามึงเจอกูเนี่ยอีไป
เอ้ย คุณอย่ามาทำสิ่งที่เขาทำคืนคุณไม่ได้สิ
เฮ้ยมันโครงการเขาใจเย็นคุณอ่ะ
โครงการ
อะไร ไม่คุณไม่มีสิทธิ์มากินน้องก้อนคำ
อ่ะโครงการต่อไปครับ
นะครับโครงการที่หกนะครับโครงการเปลี่ยนถนนคอนกรีตเป็นทางลูกรังนะครับผม
อ๋อประหยัดงบประมาณ
คือเวลาสูว่าดูให้เดินกับไปไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหมล่ะถ้ามันเป็นคอนกรีตมันก็จะไปแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
แต่ถ้ามันเป็นทางลูกรังมันก็จะ
โอ
ครั้บ นี่คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งผลิตลูกนะครับทั่วหมู่บ้านนะครับ
โอ้
บ้านบ้านหนูเมื่อกี้เขาเป็นแท็กแท็กแท็กบ้านดูเอิญรถเดา
โครงการนี้น่าจะได้ใจแฟนๆเลยนะเนี่ยอ๋อ
นะครับ นะครับน่าจะได้ใจขอเสียงกรี๊ดให้กับโครงการเมื่อกี้นะครับ
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ โครงการสุดท้ายไหม
ครับหมดแล้วครับผม
อ่าหมดแล้วนะครับ
โอเคครับ
หมายเลขอะไร
หกสิบหกเมื่อกี้อะ
หมายเลขโอ้ยเศร้ากีดก่อน ห้อย ศูนย์เนี่ยบ้านเนี่ย บ่ได้หน้าตาดีคือร่มเด้อเอา
อารมณ์บริขึ้นอาจารย์ <laughs> อ่ะกุลสตรีท่านต่อไปของเรานะครับ
สวัสดีครับ
หมายเลขแปดสิบแปดนะคะ
ขอบคุณมากครับวันนี้
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ๋ออ๋อยังยังเหรอ มีโครงการอะไรบ้างฮะ
มีค่ะโครงการอ่ะโครงการแรกนะคะ
ครับ
หวยออกนะคะสองงวดต่อหนึ่งวันค่ะ
โอ้โห แบบ
ถือใจแน่ถือใจ
แบบนี้คนใบ้ก็ใบ้ทั้งวันเลยอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แล้วเอาอย่างเงี้ยพี่ไปเป็นหัวหน้าเถอะเดี๋ยวน้องอาจจะเป็นลูกน้องเป็นรองเป็น
อ๋อ
อ๋อ
รองรองท่านหญิง
ปองดองกันละ
ครับแล้วเกี่ยวกับการเกี่ยวเกี่ยวกับการมีคู่ครองนี่ยังไงครับโครงการต่อไปมีไหมเกี่ยวกับ
เจ๊เจ๊ มีค่ะโครงการที่สองนะคะการมีผัวใหม่ทุกหนึ่งเดือนค่ะ
ครับ โอ้
เอ้ย แอมแอมแอม
เป๊ะเวอร์
แอม
อยากเป๊ะเวอร์ให้เลือกเบอร์แปดสิบแปดนะคะ
แอมแอม
อ่า
แอมแอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โครงการที่สามค่ะอหย่างผู้ดัง
โครงมึงโครงการอะไรนะเมื่อกี้
โครงการมีผัวใหม่หนึ่งเดือนครั้งหนึ่ง
ทุกหนึ่งเดือน
มันมันขัดกับโครงการกูอะ
นี่ไงก็ต้องมาดีเบตกันไง
กูไม่เลือกพรรคมึงแน่
กูกับว่ากูกับว่าอยากแยกกับมึงดอกบักเตะ
อ่า เมื่อกี้เขาได้คะแนนเสียงจากสาวๆไปแล้วเอออ่ะ
เดี๋ยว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 
โครงการที่สามอ่ะ
ตอนไหน กูจะได้พูด
เฮ้ย
เดี๋ยวพูดพูดได้เร็ว
ไอ้นี่
เฮ้ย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 เดี๋ยวมึงก็ได้พูดมึงรอก่อน
เลย
ถ้ามึงพูดแบบนี้มึงไม่ต้องนับถือกูเป็นพี่หรอก
เออกูไม่เคยนับถือมึงอยู่แล้วไอ้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับบ้าน
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับท่านผู้สมัครทุกท่านฮะอ่ะโครงการต่อไปฮะ
โครงการที่สามนะคะโครงการพาภรรยานะคะไปช้อปปิ้งทุกเจ็ดวันค่ะ
เอา
ชอบเอ๊ะชอบใจ
แม่ ชอบใจถูกใจกุลสตรี
ผู้ผู้ละคนอ่ะนะตัวผัวว่าไปเห็นงานไปไปนอนบ้านมัวย่านผัวเห็นซื้ออันผัวอันลักซื้ออันบัตรไรสวนเขาเบิงเพนบอกถือใจหิ้วเพนว่าหิ้ว
ใช่ใช่เอาเอา
โครงการที่สี่นะคะโครงการให้เมียลดน้ำหนักเท่ากับประหาร
โอ้ แม่พรรคนี้ถูกใจมากพรรคนี้ถูกใจ
โครงการที่ห้านะคะโครงการงานบ้านผัวอย่าขาดให้การกราบเป็นเรื่องปกตินะคะ
โอ้โห เทคะแนนเสียงเต็มๆ
โครงการที่หกนะโครงการสุดท้ายนะคะโครงการซื้อบัตรคอนเสิร์ตบ้านสิงห์ให้ภรรยา
ครับ
ถ้าฝ่าฝืนเท่ากับประหารนะคะ
<laughs> สุดยอดโครงการของพรรคนี้
โปรดเลือกปิยธิดาโพไซเบอร์แปดสิบแปดค่ะ
ปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้กุลสตรีของเรา
กูว่าพรรคนี้ได้ชัวร์
กูว่ามึงเป็นนายกเถอะมึงเป็นมึงเป็นผู้ใหญ่บ้านซะกูว่าแข่งและล่ะ
ฮะ ครับก็ได้ฟังของหมดทุกคนแล้วนะครับวันนี้ก็
เฮ้ย
อะไร
ของพี่ไง
อ๋อเหรอ
ของพี่
อ่ะอ่ะพรรคสุดท้ายครับ
ครับ
ไป
เอาไม่ไม่เปิดเปิดหน่อย
อ๋อพรรคสุดท้ายนะครับพรรคนี้เขามาในมาดผู้ใหญ่บ้านเต็มตัวท่านผู้นำต่างๆนะครับน่าจะเทคะแนนเสียงสูสีกับพรรคแรกที่ผ่านมานะครับ
ไม่สูสีครับไม่สูสี
พรรค ไม่สูสีเลยกินขาดงี้เหรอ
อย่างตัวผมนี่พรรคนี้ผมกินพรรคแรก
โอ้กินขาดเลย
กินกิน
เดี๋ยวนะ ทำไมตอนคนอื่นมันไม่กด ตอนพักผมมันไปกด แล้วใครจะถ่ายคลิปกูเขาเนี่ย
เอาพูดพูดพูดต่อพูดต่อพูดต่อไป
ครับ อะไรนะไอ้ลูกพี่
เอาพูดนโยบายต่อ
นโยบายนโยบายของผมนะครับ
ครับ
นโยบายของผมนะครับผมนี่ โอ้ นโยบายของผมนะครับเป็นนโยบายที่ดูแลลูกบ้าน
ครับ
ระบบสาธาร
ใจครับใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังเข้าใจหัวอกพวกผมหรือยัง เข้าใจหัวอกพวกผมหรือยัง
ใช่ใช่
กลับบ้านเจอกัน
อ่า มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ย อยู่ใกล้คีย์บอร์ดแล้ว
ครับ นโยบายของผมนะฮะระบบสาธารณสุขต้องทันท่วงทีหนึ่งหกหกเก้าไม่ต้องครับผม ออกซิเจนไม่ต้องหนึ่งหกเก้าไม่ต้องรวดเร็วทันใจครับผู้ใหญ่บ้านฉับไวผายปอดให้ทันทีครับ
โอ้
เฮ้ย เมื่อปีเมื่อกี้พี่แปงว่ามีมีคนเป็นลมอยู่ด้านหลัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ช่วงหาเสียงอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่า แล้วแบบแบบแบบจะแบบ
ครับ
เข้าถึงผู้ใหญ่บ้านยังไงครับเนี่ยโครงการมีไหม
เข้าถึงผู้ใหญ่บ้านคือใกล้ชิดผู้ใหญ่บ้าน ใกล้ชิดผู้ใหญ่บ้านอุ่นใจทุกหลังให้คำปรึกษาลูกบ้านทุกเรื่อง
อ๋อปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ตัวหน่อยครับวะ ใกล้ชิดผู้ใหญ่บ้านอุ่นใจทุกครั้งให้คำปรึกษาลูกบ้านทุกเรื่อง ความรักความฟิน ยกเว้นเรื่องเงิน
ใช่ใช่นี่โครงการคุณดีมากเลยนะใกล้ชิดผู้ใหญ่บ้านไม่ยังไม่มีโครงการพรรคไหน
ใช่ ใกล้ชิดผู้ใหญ่บ้านได้ทุกทุกครั้งนะครับ
ครับ
ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่มาปลุกได้นะครับผม
ครับโครงการต่อไปมีไหม
มีมีมีครับน้ำไหลไฟสว่างบริการรับส่งจากปากทางเข้าซอยหมู่บ้านส่งฟรีทุกหลัง
อ๋อผู้ใหญ่บ้านรับส่งเองเหรอ
มัน
กูว่าพี่ไม่ได้เป็นหรอกไม่ได้เป็น
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอาให้สุดทุกโครงการสิเอามีไหมครับ
ของกูนี่จืดที่สุดเลย อ่ะของผมเหรอ
โครงการสุดท้ายแล้ว
อีกหนึ่งโครงการสุดท้าย ครอบครัวเข้มแข็งสนับสนุนให้รักเดียวใจเดียว
โอ้ ได้คะแนนเสียงไปเลย ครับ
เฮ้ย
สองพักหลังๆไม่เข้ากับกูเลยว่ะ
เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
ครับทุกท่านนะฮะก็คงได้ฟังอันนี้หมายเลข
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองไว้ในใจนะครับท่านใครเลือกอันนี้หมายเลข
สี่สี่ครับ
สี่สิบสี่แล้วก็หมายเลข
เงียบว่ะ โอ้หกสิบหกครับลืม
หกสิบหกนี่หมายเลข
แปดสิบแปด
หมายเลข
เก้าสิบเก้าครับ
คงมีไว้ในใจแล้ว